สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนนะฮะก็ครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วเลยนะฮะคลิปที่แล้วเลยนะฮะที่เป็นสายบุกใช่ไหมครั้งนี้จะเป็นสายแคมป์นะฮะรูปแบบการเล่นมันจะค่อนข้างต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแยกคลิปเลยละกันนะครับผมโดยรูปแบบสายแคมป์เนี่ยถามว่าเล่นใน เอ็ม พี ได้ไหมได้นะฮะแต่ว่าจะเป็นสายที่แบบไม่ได้ไปบุกอยู่ใกล้ๆนะผมระยะของมันเนี่ยคือสามารถยิงได้ในไกลหรือจะไปเล่นใน BR อะไรแบบนี้นะครับผมก็มันจะมีของแต่งอะไรไงบ้างนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับของแต่งชิ้นแรกนะครับผมเราต้องเคลียร์เหมือนแบบสายบุกเลยคือกล้องเล็งท่านผู้ชมจะติดตั้งกล้องเล็งหรือเปล่านะครับผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้ติดตั้งก็โอเคนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครติดตั้งก็เชิญเลือกแบบอ่ากล้องเล็งที่ตัวเองถนัดเลยนะแต่ด้วยความที่มันเป็นสายแคมป์หรือแบบเล่นใน BR อย่างเงี้ยเนี่ยผมมองว่า คูณหกก็พอจะโอเคนะครับผมมันค่อนข้างจะค่อนข้างโอเคเนาะแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ติดกล้องเล็งล่ะจะติดตั้งอะไรดีนะฮะเลเซอร์ก็ได้นะผมติดตั้งเลเซอร์ไปเลยอะไรแบบนี้นะก็จะได้นะครับโอเคถ้าจากกล้องเล็งนะฮะลำกล้องปืนนะครับจะเป็น อาร์ ที ซี หกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร Heavy นะครับผมหนึ่งเพิ่มระยะ damage สองลดแรงเดี่ยวตั้งสามลดตัวตุกและสี่ลดแรงเดี่ยวนอนฮะซึ่งตัวตุกเนี่ยการที่ลดไปเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากนะครับเอาไปใช้ใน BR ค่อนข้างจะโอเคนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมติด ห้าร้อยสิบ มิลลิเมตร light ไปเนี่ยมันจะบวกตัวตุกมาใช่ไหมแล้วใน BR นะครับท่านผู้ชมโดนยิงบนหัวปั๊บเนี่ยเป้าแบบขึ้นแบบปัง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 เราอาจจะยิงศัตรูไม่โดนเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีลดตัวตุกเวลาเล่น snipe เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากนะดอยเด็ดดอยดอยเฉยเลยโดยเฉพาะใน BR นะครับมันจะช่วยได้เยอะมากเลยส่วนข้อเสียจะเป็นในเรื่องของเวลาเล็งจะบวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน BR เวลาเล็งยิงมันจะไม่ค่อยส่งผลเพราะว่าจะมีในเรื่องของระยะเข้ามาเกี่ยวนะยิ่งระยะไกลมากเนี่ยผมมองว่าเวลาเล็งยิงมันจะไม่มันมันไม่จำเป็นต้องเร็วมากนะครับท่านผู้ชมมันสามารถช้าได้แลกกับในเรื่องของระยะ damage เพิ่มขึ้นควบคุมดีขึ้นแล้วก็ตัวตุกน้อยลงนะฮะเห็นไหมมันคุ้มค่ากว่าเยอะมากๆนะครับโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนฮะ ปากกระบอก อาร์ ที ซี Compensator เพื่อ หนึ่ง ลดแรงเดียวตั้ง สอง ลดแรงเดียวนอน สาม ลดการสั่นสะเทือนเมื่อหายใจและสี่ lung refresher จะได้เพิ่มขึ้นซึ่งไอ้สองข้อสุดท้ายเนี่ยมันสำหรับคนที่มีกั้นหายใจนะครับผมก็กดกั้นหายใจอะไรแบบนี้นะฮะ แต่โดยปกติทั่วไปผมก็ไม่ได้กดหรอกนะฮะแต่สาเหตุจริงๆที่ผมแนะนำให้ติดปากกระบอกนี้เนี่ยเพราะว่ามันลดแรงเดียวตั้งแนวนอนไปเยอะมากนะครับทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถควบคุมปืนได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะใน BR เนี่ยยิ่งไกลใช่ไหมพอมันไกลเนี่ยเป้าตัวศัตรูก็จะเล็กเล็กนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราควบคุมปืนเนี่ยแรงเดียวตั้งแนวนอนได้เนี่ยมันจะทำให้เป้าเราเนี่ยสามารถเลื่อนไปหาศัตรูจุดเดิมเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโดยข้อเสียจะเป็นในเรื่องของระยะเวลานี้จะบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ให้เห็นไปเลยนะครับเพราะว่าปกติใน BR เราด้วยความเป็น snipe กลด้วยเราจริงปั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 งไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเน้นเรื่องของการควบคุมปืนจะดีกว่าในเรื่องของระยะเวลายิงที่เพิ่มขึ้นเอ้ยเร็วขึ้นนะครับผมพูดผิดนิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เป็นข้อเสียในเรื่องของระยะเวลายิงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้ส่งผลกับรูปแบบ เกมเพลย์เราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเป็นสายแคมป์หรือเล่นใน BR อยู่แล้วเนาะมันซึ่งมันจะมีในเรื่องของระยะเข้ามาแทนที่นะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากปากกระบอกนะครับผมพันท้ายนะครับ อาร์ ที ซี Steady Stock นะฮะเพื่อลดตัวตุกลดแรงเดี่ยวนอนแล้วอ่าก็ลดแรงเหนี่ยวตั้งด้วยนะครับผมโดยจะลดไปอย่างละ ยี่สิบห้า เรียกได้ว่าลดเยอะมากนะครับผมแล้วข้อดีอีกสองอย่างก็คือการสั่นสะเทือนเมื่อหายใจลดลงนะครับผมแล้วก็ lung refresher เพิ่มขึ้นนะซึ่งอันนี้ก็อย่างผมบอกคือในเรื่องของการกั้นหายใจนะครับส่วนข้อเสียนะครับผมคือในเรื่องของเวลาเล็งจะบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วที่ขณะเล็งลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเรื่องของเวลานี้ผมก็อธิบายไปแล้วเนาะเพราะงั้นผมจะไม่ขออธิบายซ้ำนะครับผมจะขออธิบายในเรื่องของความเร็วขึ้นที่ขณะเล็งแทนในบทมี อาร์ หรือแคมป์เนี่ยเวลาเราโดนยิงอะไรแบบนี้นะผมโดนยิงสวนมาเนี่ยถ้าไม่ไหวจริงๆเราก็ถอน scope นะแล้วหลังจากที่เราหมดซูมแล้วเนี่ยหลังจากถอน scope ออกแล้วเนี่ยความเร็วขึ้นที่ขณะเล็งจะไม่ถูกส่งผลกับเราแล้วนะครับผมหลังจากที่เราถอน scope เสร็จแล้วเราก็วิ่งหนีไปหรืออะไรหลบแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เรามีความเร็วขึ้นที่แบบปกติแล้วเนอะเพียงแค่ถอนซูมออกนะครับผมในจังหวะที่โดนยิงสวนมาเนาะประมาณนั้นนะครับและของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมแนะนำเหมือนเดิมเลยคือ magazine นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเลือกเป็นแบบยี่สิบก็ได้นะผมถ้าสมมติใครรู้สึกไม่จุใจพอนะผมอยากยิงแบบต่อเนื่องหนักๆเลยยี่สิบราวไปเลยนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครซีเรียสในเรื่องของเวลาเล็งยิงที่ยังเพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ก็สิบห้าราว Extended Mag ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้ผิดเลยนะอันนี้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะว่าจะเลือกรูปแบบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดนะครับทั้งห้าชิ้นนะครับของ SVD สายแคมป์หรือว่าเล่นใน BR นั่นเองนะครับผมก็ต่อไปนะฮะเราไปลองทดสอบกันดีกว่านะครับอ่าลองไปทดสอบยิงกันดีกว่าว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคนะครับผมก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอันนี้ผมสุ่มได้ด่านลัชนะครับโอเคอีกฝั่งมีคนหนึ่งคนนะฮะ สู้ตายนะครับผมมาเพราะปกติผมจะไม่ค่อยเก่งแคมป์เท่าไหร่นะครับแต่ก็ ต้องลองดูนะฮะ โอเคครับ โอ้ โอเคครับผม จะสังเกตเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะช้ากว่ารูปแบบสายซูมยิงอ่ะไม่ใช่บุกนะครับผมเป็นรูปแบบแบบแรกเนาะในรูปแบบแบบที่สองเนี่ยจะเขาเรียกว่ามีความช้ามากกว่าแต่ว่ามีความนิ่งมากกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับผม แต่อันนี้ผมไม่ได้เอามาใช้ใน BR ผมไม่น่าติดกล้องคูณหกมาเลยท่านผู้ชมคือผมไม่น่าติดกล้องคูณหกมาเลย อันนี้คือสาเหตุที่ซูมช้านะครับผมคือซูมช้าแล้วมันจะเป็นประมาณแบบนั้นนะครับ โอเคครับ จะเห็นได้ว่ายิงนัดหนึ่งแล้วเนี่ยคงความนิ่งไว้ได้ดีมากนะครับผมสามารถยิงนัดต่อไปได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ อุ๊ย โอเคครับ จะเห็นได้ว่ามันนิ่งมากท่านผู้ชมติดอย่างเดียวติดที่ลำกล้องผมเนี่ยแหละไม่น่าเอาคูณหกมาเลยท่านผู้ชม โอเคครับเอออยู่มาตรงนี้คูณหกค่อยค่อยแบบค่อยเฉยเลยค่อยได้หน่อยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม นี่นะแต่ละที่ยิงออกไปเนี่ยท่านผู้ชมเห็นได้ว่าเป้ามันเนี่ยแทบจะกลับมาที่เดิมเลยนะครับนี่นะครับมีความนิ่งมากนะครับผม เหมาะสำหรับเอาไปเล่นใน BR สูงมากนะครับ นี่นะครับ ยิงแบบอร่อยเลยนะครับผมผมบอกเลย นี่นะฮะนี่นะครับเห็นไหมสามารถยิงต่อเนื่องโดยที่เป้าแทบไม่ขยับจากที่เดิมเลยนะอันนี้คือข้อดีของรูปแบบนี้นะครับผมคือเน้นลดอาลดในเรื่องของแรงดีดนะครับ โอ้โอ้ชิด ให้ตายเถอะโดนนัดเดียวท่านผู้ชม อ้าวไปไหนแล้วไม่นะเพื่อนเพื่อนจ๋าช่วยด้วย โอ้อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ หรือข้างบนนะ โอ้ย ศัตรูมาถึงนี่เลยเหรอ <laughs> โทษทีเพื่อนไม่ได้ดูให้โอ้ นี่แน่ เอ๊ะเราต้องใช้ระยะของเราให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะถ้าสมมติเราเล่นแล้วเราเอาไปบุกเนี่ย ส่งผลเสียการแต่งรูปแบบนี้มากๆนะครับผม โอเคนะครับเอ้านี่ศัตรูนี่นะเอ้าเพื่อนขอโทษ <laughs> ขอโทษจ้า โอ้ย reload ฮะ reload ท่านผู้ชม จังหวะ reload นี่คือแบบมือบังหน้านะครับผม อาจจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยนะเนี่ยแต่ว่าผมมองว่ามันค่อนข้างจะโอเคนะครับเดี๋ยวกด nuke เลยนะครับผม ตุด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 โอเคกดนิวเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับยิงอีกสักนิดหน่อยนะครับผม โอเค เออยิงไม่โดนเลยครับท่านผู้ชมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่กับการคูณหกนะฮะปกติผมใช้กล้องมากสุดก็คือคูณสี่นะครับผม ให้ตายเหอะแล้วเป็นด่านนี้ด้วยไงถ้าได้ด่านอื่นก็น่าจะแบบโอเคขึ้นหน่อยนะครับเหมือนเห็นศัตรูแถวนี้นะครับ เอาอดคิวสุดท้ายเลยฮะโอเคครับผมท่านผู้ชมก็มาต่ออีกตานะครับเพราะผมเข้าใจว่ามันจบไวไปนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะยังไม่จุใจนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมเปลี่ยนกล้องมาแล้วด้วยนะครับผมอันนี้เป็นกล้องแบบคูณสี่นะฮะก็จะทำให้ผมเห็นภาพโอเคขึ้นเยอะนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมผมผมคันขาแป๊บหนึ่งโอเคฮะถ้าโอเค <laughs> จู่ๆคันขาเหอะโอเคครับจู่ๆคันขาเฉยเลยฮะตะกี้ โอเคครับ จะมีไหมนะจะมาจากฝั่งซ้ายบนขวายังไงนะ ผมเดาว่าตรงกลางอะโอเค มาอีกคนละมาคนละมาอีกคนแล้ว โอเคฮะ โอเคครับเหมือนขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเดี๋ยวนะถ้างั้นผมขอหลบมาตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคหวังว่าจะไม่โผล่มาตรงนู้นเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมว่าเขาต้องมีคนมาโผล่หลังแน่เลยท่านผู้ชม มีไหมอ๋อไม่มีหรอ ยู เอ วี ไปนะครับ นะครับผมขอดู ยู เอ วี หน่อยศัตรูอยู่ประมาณด้านหลังนะครับแต่ว่า โอเคโอเคเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วผมศัตรูเริ่มทยอยมาแล้วแต่เราไปรับตรงนู้นดีกว่านะครับ จะมาไหมนะจะมาไหมนะดีไม่ดีศัตรูเก็บเรียบไปแล้วนะครับผมเพื่อนเก็บศัตรูเรียบไปแล้วแน่นอนเลยโอ้โหสรุปผมมาดักเกอร์นะครับผม โอเคโอเคโอเคศัตรูเริ่มเริ่มเริ่มตีขึ้นมาแล้วนะครับผม โอ้พอเล่นสายลับแล้วผมรู้สึกไม่มันเท่าไหร่สำหรับผมเลย <laughs> เล่นเอาไปใช้ใน BR น่าจะมันกว่านะครับโอ้ตะกี้ยิ่งโดนแล้วอะ โอเคครับ อ๋อ ถ้าว่า โอ้มันมีจุดตรงนี้ด้วยสินะผมพลาดเองที่ไม่ได้มอง เดี๋ยวนะครับถ้างั้นผมขอตั้งตรงนี้ไว้สุดเลยแล้วกันนะครับ เอ้าไปแล้วเหรอ เอ๊ะ โอเคฮะเหมือนจะไปแล้วนะ อืมพอเป็นด่านนี้จุดซุ่มเยอะแล้วเริ่มไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าจะยังไงดี โอเคครับ เหมือนสตีนสตูจากฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเรา โอเคทิ้งด้วยนะครับโอ้ ซูมรอนะครับ โอเค โอเคครับไม่มี ให้ตายเถอะผมจะกลายเป็นใช้สไนสายแคมป์เป็นบุกแล้วเนี่ย <laughs> ผมผมจะเริ่มใช้แบบแต่งแคมป์มาเป็นบุกแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้มันดูเนิบๆมากเลยนะครับเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนเราเอา บุกด้วยแหละนะครับผมด้วยการด้วยการที่แบบเพื่อนเราบุกขนาดนี้มันเลยทำให้ผมจะต้องไหลตามไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ไหลตามเนี่ยผมจะโดนเข้าหลังได้นะครับแบบเปลี่ยนจุดเกิดอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคครับ ไอ้วางเป้าพลาดนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะผมเดี๋ยวผมขอสไลด์เช็คมาดูก่อนนะครับโอเค โอเค โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าเดี๋ยวผมขอใช้เลยดีกว่านะครับ การสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์นะครับผม โอเคครับ เอ้าศัตรูหาย นี่ของศัตรูนะครับโอเคแสดงว่าศัตรูอยู่ข้างบนศัตรูอยู่ข้างบนโอเคโอเค เดี๋ยวขึ้นไปปรับนั่นไงกระสุนหมด นี่ไง โอ้ชิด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 โอเคฮะ โอเคครับผมจบเกมที่เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิป SVD สายแคมป์หรือว่าเล่นใน BR ก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะครับผมก็บอกตามตรงว่าไม่ค่อยใช่แนวผมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอเล่นได้นะท่านผู้ชมก็เห็นเลยว่ารูปแบบแบบนี้เนี่ยมันแบบยิงนัดนึงเสร็จนะครับผมนัดต่อไปเนี่ยมันแทบจะวางเป้าเกือบที่เดิมเลยนะครับผมมันคุมปืนง่ายมากนะฮะใช้ใน BR น่าจะเดือดสุดๆเลยนะครับผมเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะเจอใหม่คลิปหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วนะบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せた。